อะไรบ้านน้าสวน
อ่ะเริ่มเริ่มอ่ะ
อ่ะ น้าสวนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
อ่า
วันนี้มาเยี่ยมน้าสวน
แล้วสวนอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ทุ่งเคสเนี่ย
อยู่อยู่ตรงเคส
อยู่ทุ่งเคสเนาะประจวบอ่า
ประจวบ
จ้ะน้าเป็นยังไงบ้างอะคะน้าเป็นอะไรอยู่
เป็นโรคเกาต์
เป็นโรคเกาต์เป็นมานานหรือยัง
เป็นมาห้าห้าปีแล้ว
เป็นห้าปีกว่าแล้ว
อืมห้าปีกว่า
โอ้แล้วอาการอาการมันเป็นยังไงอะคะ
บวมมาก
ก็นี่
ที่เป็นอยู่อะ
มันก็ปวดตามข้อปวดเท้าปวดข้อเท้าปวดข้อ
อ๋อปวดข้อมือปวดข้อเท้าเนาะ
อ่า อ่าปวดตามข้อ
บวม
ค่ะ
เดินไม่ได้
แล้วขาก็บวม
อ๋อ ขาก็บวมตก่อนที่หนูจะเอางามาให้กินเนี่ยนะส่วนเป็นไงมั่งเดินได้ไหม
ตอนนั้นก็ยังเดินไม่ค่อยได้อ่ะ
อ๋อยังเดินไม่ค่อยได้เนาะ
อืม
นอนก็ไม่ค่อยลง
นอนหงายไม่ได้
นอนก็ไม่ได้นอนง่ายก็ไม่ได้
อ๋อแล้วก็เป็นไงอีก
แต่นี่ก็นอนมองนอนง่ายได้นาน
อ๋อ
อืม
แล้วเข่าที่ปวดอยู่เป็นไง
มันก็ดีขึ้นเยอะแหละ
อืม
นั่งนั่งนั่ง
เมื่อก่อนนี่นั่งนั่งอย่างนี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้นั่งอย่างนี้ได้สบาย
นั่งไฟห้างได้ไม่ใช่อะไรลองนั่งไฟห้างให้ดูดิ
อ่ะ
นั่งไฟห้างได้
โอ
อ่า
แน่เล้ ย
นั่งไปห้างได้ด้วยยังไงล่ะตอนนั้นตอนนั้นนั่งไม่ได้เลยเนาะ
อืม
ตอนนั้นไม่ได้เลยเหยียดก็ไม่ได้
อืม อืม
แต่นี่มองดีเยอะ
ดีขึ้นเยอะเลยกินมานานหรือยังคะเนี่ย
อืม
กี่กล่องแล้ว
กินมา
เข้ากล่องที่สาม
กองข้าวกองที่สามอ่ะมันได้เดือนนึงไหมได้เดือนฟา
อ๋อ
เดินกว่าเดิน
แล้วมั้ง
อ๋อเดือนกว่า
กว่าแล้วก็ชา
กินชาด้วยเนาะ
รู้สึกว่าสวนจะชากล่องเดียวหรือสองกล่อง
ขาส่ง
ชาสองกล่องกาแฟสามกล่องอืม
น้ากินยังไงอะคะงา กินตอนไหนบ้าง
งานก็
กิน
กินเช้า
เช้ากี่เม็ด
ส่ง
เช้าสองเม็ด
เย็นส่ง
เย็นสองเม็ดอืม
อืม
นี่กินแป๊บเดียวนี่เป็นมานานนี่โอ้โห
เที่ยงไม่ค่อยได้กินมันนะก่อนได้กินบ่อย
ค่ะนะไหนนะลองยืนให้ดูสิคะเป็นไงบ้าง
ตั้งแต่มาไม่ค่อยได้
ยืนขึ้นดิ
เฮ้ยลุกขึ้น
อ่า
พอลุกขึ้นต้องทำมันนี้
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
ตั้งหลัก
อ๋อ
ต้องตั้ง ต้องตั้งหลัก
ดีกว่าเมื่อก่อนนึงเยอะเลย
อืม
ไหนลองเดินโชว์หน่อยดิ สักสองสามกะโอ้เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่เดินอย่างนี้ได้ไหมโดยที่ไม่มีไอ้ไอ้เนี่ยไม้เท้าอ่ะเดินได้ไหม
นะ เดินไม่ค่อยได้
โอ้เดินไม่ค่อยได้
มันงงอ่ะ
โอ้ตอนนี้เดินได้แล้วเนาะ
นี่มันก็
ยืนทำกับข้าวได้ได้แล้วใช่ไหมเห็นได้ข่าวว่า <laughs> อ่า
ท่านยืนได้มั่งเลย
อืมยืนได้บ้างแล้วเนาะ
อืม อืม
อืม
ก็แต่ว่าดีขึ้น
อืม
ดี
นะ
แต่ก็ดีขึ้น
ขึ้นแหละอืม
ดีขึ้นดีใจด้วย
ดีขึ้นเยอะเลยอืม
ดีเลย ก็กินต่อไป
ก็ ยืนนานไม่ค่อยได้
อืม